โอ้น่ารักมาก หยุดพักกับของลูกชายก่อนคอนเสิร์ตลูกชายดูลูกสาวก่อน ตั้งแต่เมื่อวานนี้อยากลงมากไม่ได้ลงไง ความน่ารักของเขาอะทุกคนป๊ายปายโอริโอ้ทำไมเธอน่ารักอย่างนี้ ดูสิ แม่เนยก็สุดๆ แม่เนยก็ยอมสุดๆจ้า ล่าสุดก็นั่นแหละ ให้แม่เจ้าแสบของเราจะให้แม่เนยเต้น เหมือนพี่ใหม่พัชรีขอบคุณค่ะ ยอมให้เขากรีดตาเลยจ้า ได้ๆแล้วกรีดตามาสวยอะทุกคน เท่มากอะดูดีอะสวยเท่ปายอะกรีดมาแล้วแบบมันขายของยังไงดูไม่เหมือนขายของมัน relax มากดูน่ารักมาก เจ้าแสบเราก็แสบ แสบมาก คือแบบแสบเกิน แกล้งแม่เขา อืม แต่แม่เขาก็น่ารัก ทุกคนน่ารักกับน้องมากแล้วน้องก็แบบ enjoy มากอะทุกคน น่ารักเนาะปายคือแบบ โอ้ยลูกแม่ รักหลงรักลูกแล้วหนึ่ง น่ารักอะ
มา
เพราะว่าห้าพัน
เอาแบบมาเลย จะได้จบจบกรีดตาก่อนไหมล่ะกรีดตาก่อนกรีดตาก่อน ทุกคนให้แม่กรีดตาก่อน
อ่ะโอเค
มาค่ะกรีดตาเต้นอยู่แล้วแหละ
เจ็ด
ถ้าจะพิมพ์ขนาดนี้
เหนื่อยหัวเราะจนเหนื่อยวันนี้ หัวเราะตั้งแต่ก่อนไลฟ์แล้วก็เดินเข้ามาเนี่ยก็หัวเราะกันตลอดเลย
เฮ้ยใครให้อะไรอะขอบคุณค่ะมาใกล้ๆแม่
เอาแม่
แต่วันนี้พี่อะเป็นเนยเป็นคนแต่งหน้าให้น้องเองนะ แต่นี่ไฟไฟไฟมันไม่เข้าสองข้างเนี่ยให้มันถึงเข้าสองข้าง
เข้าไหม
เข้าละตัวเนี้ยมัน
หายใจด้วยแม่หายใจด้วย
มันจะไม่ออก ตัวเนี้ยมันเป็น inliner ได้แล้วมันเป็น liner ได้ทุกคน
ห้าพันสองแล้วค่ะ
นี่
เลิศจริง
มันเขียนง่ายมือใหม่ก็เขียนได้ แต่มันตื่นเต้นอะไป
แม่ทำไงก็ได้ห้ามมันจิ้มลงไปในตาก็พอแล้ว
อย่าหัวเราะ
เอาเขาไม่เห็นน่ะฝั่งเนี้ยขีดสั้นๆเหรอ
ไม่ต้องมีหางค่ะแม่
อ๋อไม่ต้องมีหางเอาเขียนใหม่
เอาแม่
ที่เขียนไปเมื่อกี้ลบก่อนลุ้นลุ้น
ห้าพันสอง
โอ้ยมีหางแล้วสวยอยู่นะ
แม่แม่ลบหางออกก่อน เดี๋ยว ถ้าเต้นไม่แรงผมไม่หยุดนะแม่
ห้าพันสามแล้วค่ะ
เอ๊
สรุปใครเต้นอ่ะ
เนี่ยเต้นอยู่คนเดียว
เต้นเยอะก่อน
เป็นบุญตานะคะ
นี่เห็นไหมนี่เขียน inliner ได้อะให้ตากลมๆมาอย่างนี้
แม่ลืมตา
ไม่เป็น
อย่างเงี้ยหันไปให้คนดู
คุณเบกกี้บอกเอาหางเอาหาง
เขียนอิน
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยมันนุ่มมากทุกคนเนื้อมันนุ่มมาก
แม่ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย
คือเนื้อมันนุ่มมากทุกคนสามารถเขียนข้างในได้เลยมันไม่เจ็บตามันไม่อะไรเลย
เดี๋ยวก่อนนะทุกคนรักเธอมากเธอบอกเอาทุกคนเอาหางหมดเลยอ่ะทุกคนเข้ามาบอก
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาหาง
เอาหาง
ไม่เอาหาง ทุกคนออกไปให้ถึงสี่พันออกไป
ไม่ทุกคนเขียนป้าเอาหางอ่ะ
ทุกคนไม่ต้อง
พี่ต้องตามใจเขาอ่ะเพราะว่า
หนึ่งเอาหาง
เพราะว่าเขากดหนึ่ง
ห้ามคอมเมนต์พอแล้ว
เอาหาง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 ไม่ทุกคนพิมพ์เอาหางเอาหางเอาหางพี่ไม่อยากต้องทำร้ายเขาอ่ะ
ออกไปโอนเงินครับ
เอาหางกดหนึ่ง
เอาหางร้อยยี่สิบ
เอาหางกดหนึ่ง ไม่ตาเนี้ยเอาหางหรือเปล่าเอาหางกดหนึ่ง
ไปไปจดชื่ออะไรใครกดหนึ่งจดชื่อ
จดไปปะเนี่ย
กดหนึ่งใครกดหนึ่งจดชื่อ
ตัวนี้มันเขียน inliner ได้ด้วยเขียนหางได้เลิศใครที่เขียนมือใหม่เขียนไม่เป็นอ่ะเขียนหางได้
เหนื่อยแล้ว
เอาหางกดหนึ่ง เอาหางกดหนึ่ง
สี่แล้วค่ะห้าพันสี่
เฮ้ยพี่ก็สนุกอยู่นะ
สนุกสิสนุกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ย
มันยังไม่ใช่ตาของพี่ ห้าพันห้าเอาหางกดหนึ่งเอาหางกดหนึ่ง
อะไรอ่ะ
เอาหางทุกคนเอาหางอ่ะ
มันไม่แฟร์
ทุกคนเอาหางหมดเลยปัดแก้มด้วย
ไม่ไม่ปาดมันไม่อยู่ในข้อตกลง
มันไม่ได้อยู่ในข้อตกลง
ตลกอะห้าพันห้าแล้วอ่ะ เอาหาง
เริ่มเหนื่อยแล้ว เอา
มาต่อ
หนึ่ง
ต่อหันไปทางคุณผู้ชมหันไปทางคุณผู้ชมเขาอยากดู ก็คือเราเขียนเป็น inner ได้
โอ้ เคยมีภาพเคยมีภาพแบบจิ้มตาเข้าไปในตา
ก็เนี่ยครั้งแรก ไม่รู้เหมือนกันว่าภาพไหมแต่นี่ครั้งแรก
เริ่มเริ่มลามไปปัดขนตาด้วยตอนนี้
โอ้โอ้โอ้
อยากกระดุกกระดิกเอาหางแค่ไหน
พอแล้ว
เห็นไหมมันลื่นมากอ่ะ
โอ้ย แม่พอไหมไม่เอาหางแล้วไม่เอาหางใครพิมพ์หางมาจะจัดการ
เช็คชื่อเลยเช็คชื่อ
เอาหางแค่ไหนพอหรือยังหางนี้หางนี้พอยัง
เช็คชื่อเช็คชื่อ
เฮ้ยมันเท่อยู่นะ มันเท่คมอยู่นะ
ได้อยู่นะ
เฮ้ยมันดูเกาๆอยู่นะ
ดูเกาเกา
เกา
มันดูเกาๆอยู่นะ
คนละเกา
คนละเกากัน
อยู่ญี่ปุ่น
อ่ะอันนี้พอแล้วใช่ไหม
เออดูญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เฮ้ยไม่ดูดีอ่ะ
ญี่ปุ่นเขาชอบ
เฮ้ยฝีมือพี่ดีอยู่นะ
พอแล้วใครห้ามคนพิมพ์คำว่าหางมานะคะพอแล้วหางมีแล้วเนี่ยเนี่ยหาง
หางแล้วใส่แล้วกำลังดีดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นเออเท่อยู่นะ
เลย
จริงนี่ใส่นิดเดียวอยู่เลย
เริ่มเหนื่อยแล้วตอนนี้
เห็นไหมนิดเดียว
พร้อมยัง
พร้อมยั
ไม่ตอนแรกกะจะแบบคุยเรื่องอื่นอะให้ลืมอะ
ง พร้อมยังนะ
ไม่ลืมอะ
พอแล้วไม่ต้องอะไรเลยไม่ต้องพิมพ์มาแล้ว
ห้าพันหก
ไม่ต้องกดตรงกดตามไม่ต้องพิมพ์มาแล้วพอละ
แก้มเหรอหกพันแก้มปะล่ะ
ไม่ พอแล้วทุกคนไม่ต้องเข้ามาแล้ว
ไม่เดี๋ยวเต้นเสร็จใช่ไหม
อ้าว
ถ้าหกพันอะแก้ม
อย่าไปตอบ อย่าไปท้าเขานะ ห้าพันหกมาเข้ามาได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวพี่ทำภารกิจพี่ให้เสร็จแล้วก็หกพันแก้ม
อืม
มา
เอา
สองหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
สอง
ขอบคุณค่ะ
สอง
เอาแบบมาเร็ว
สอง
พี่ยังไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง
เอาเปิดให้พี่เนยหน่อย
แต่เราไม่เคยเต้นเลยอะอะ ว้าว เล็บมาเลยนี่ แรงดีจังวะ
ต้องเล็บนี้เท่านั้นด้วยนะคะ
แล้วใครจะร้องเพลงอ่ะ
ขอบ
ไม่แล้วเราต้องอย่างนี้ด้วยรู้แล้ว